จะปรับตัวอย่างไรนะคะ ให้ผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากครั้งนี้ไปให้ได้ เป็นธรรมดาที่ผู้คนล้วนต้องเผชิญช่วงเวลาที่ทุกข์ยากกันทั้งนั้น ลำบากกายใจในบางช่วงขณะของชีวิต และไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ก็ตาม ความทุกข์ยากนับเป็นส่วนหนึ่งค่ะของชีวิตมนุษย์ ประสบการณ์ความยากลำบากต่างๆที่เกิดขึ้น สามารถนะคะที่จะเปลี่ยนวิธีคิดและมุมมองใหม่ๆของเราที่มีต่อโลก หรืออาจนำไปสู่ความท้อแท้สิ้นหวัง หรือปัญหาทางด้านสุขภาพจิตก็ได้ค่ะ แต่การเรียนรู้ที่จะรับมือ และเอาชนะความทุกข์ยากก็คือ สิ่งที่จะช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็ง และความยืดหยุ่นทางจิตใจ ในความยากลำบากที่ผ่านเข้ามาชีวิตของเรา ทำให้เกิดความมั่นใจนะคะ และสามารถที่จะพิชิตอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ดังคำกล่าวนะคะของวอลต์ดิสนีย์กล่าวว่า ความทุกข์ยากทั้งหมดค่ะ ปัญหาและอุปสรรคทุกอย่างที่ผมเคยประสบในชีวิตทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้น คุณอาจไม่ตระหนักตอนที่มันเกิดขึ้น แต่ความผิดหวังอันแสนเจ็บปวด อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่โลกนี้มอบให้แก่คุณค่ะ อะไรคือความทุกข์ยากของชีวิต ความทุกข์ยากเป็นสถานการณ์ หรือเหตุการณ์ที่ยากลำบาก หรือความไม่พึงพอใจ มีผลกระทบต่อจิตใจ อารมณ์ และความรู้สึกอย่างรุนแรง ส่วนใหญ่ไม่เคยพบมาก่อนนะคะ หรือไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น เช่นประสบกับภัยพิบัติ การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก สูญเสียทรัพย์สิน การตกงาน การเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง ซึ่งตอนนี้เราเจอกับโควิด-19 การหย่าร้าง เมื่อต้องประสบกับเหตุการณ์ยากลำบากต่างๆเหล่านี้ บุคคลไม่สามารถนำวิธีจัดการหรือแก้ไขปัญหาแบบเดิมๆมาใช้อย่างได้ผล ส่งผลให้เกิดความเครียดความทุกข์ใจอย่างรุนแรงค่ะ จิตใจที่ยืดหยุ่นเป็นอย่างไรนะคะ ความยืดหยุ่นทางจิตใจเป็นกระบวนการของการปรับตัวได้เป็นอย่างดี เมื่อเผชิญกับความทุกข์ยาก การบาดเจ็บ โศกนาฏกรรม ภัยคุกคาม หรือสาเหตุที่มาของความเครียดที่สำคัญ เช่นปัญหาครอบครัว ความสัมพันธ์ ปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง หรือปัญหาความเครียดในที่ทำงาน และด้านการเงินค่ะ ความยืดหยุ่นนั้นเกี่ยวข้องกับการฟื้นตัวกลับสู่ภาวะปกติ หลังจากผ่านประสบการณ์ที่ยากลำบากเหล่านี้ได้มากเท่าที่จะสามารถยืดหยุ่นได้ และยังเกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเองอย่างมากด้วยเช่นกัน สิ่งที่เป็นความขัดแย้งนะคะ ในเรื่องของความยืดหยุ่นทางจิตใจ คือในการเอาชนะความทุกข์ยากลำบาก คุณต้องช่วยตัวเองค่ะ เป็นอันดับแรกก่อน เพราะสิ่งที่เป็นตัวกำหนดว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือไม่นั้น คือวิธีคิดของคุณค่ะ ไม่ใช่เหตุการณ์แวดล้อมภายนอก ทำไมบางคนคะจึงสามารถฟื้นตัวกลับสู่ภาวะปกติได้ดีกว่าคนอื่น บางคนอาจรู้สึกว่าชีวิตของตนพบกับสถานการณ์ทุกข์ยากมากกว่าคนอื่นๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเราทุกคนจะต้องเผชิญกับความทุกข์ยากในสถานการณ์และช่วงเวลาที่แตกต่างกันออกไปในชีวิต ตั้งแต่การสูญเสียคนที่รักและการงาน ไปจนถึงการประสบกับการเลิกราและความเหงา เมื่อสถานการณ์เหล่านี้นะคะเกิดขึ้นกับความรู้สึกล้มเหลว หรือพ่ายแพ้ชั่วคราวนะคะ เป็นเรื่องปกติที่พบได้ ในขณะที่บางคนค่ะอดทนก้าวต่อไปข้างหน้า และพัฒนาตัวเองจากความทุกข์ยากนั้น แต่บางคนค่ะกลับหยุดชะงักไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ หรือตกอยู่ในภาวะซึมเศร้า ทั้งนี้เนื่องจากสิ่งที่จะกำหนดว่าเราจะตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่ทุกข์ยากที่เกิดขึ้นอย่างไรนั้น มาจากวิธีการที่เราใช้ในการจัดการกับความเครียดค่ะ อะไรที่จะช่วยส่งเสริมนะคะ ให้เราสามารถปรับตัวต่อความทุกข์ยากได้ดี เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ตึงเครียด บางคนดูเหมือนจะเข้มแข็งกว่าคนอื่น การศึกษาชี้ให้เห็นว่าความเข้มแข็งทางอารมณ์ก่อให้เกิดความยืดหยุ่นทางจิตใจในเรื่องของความเจ็บป่วย ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ เพราะบางคนสามารถเผชิญกับความเครียด โดยไม่เจ็บป่วย ในขณะที่บางคนเจ็บป่วยเพิ่มมากขึ้น ซูซานค่ะ ซูซานโกบาซา นักจิตวิทยา กล่าวว่าความเข้มแข็งอดทน เป็นลักษณะบุคลิกภาพของบุคคลซึ่งทำหน้าที่เสมือนกันชน เมื่อประสบกับภาวะความเครียด จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ และเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนาให้เกิดขึ้นได้ โกบาซ่าค่ะได้จำแนกองค์ประกอบความเข้มแข็งทางจิตใจออกเป็น 3 องค์ประกอบดังนี้นะคะ คือ 1 ค่ะ ความท้าทาย เป็นความเชื่อของบุคคลว่าชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งท้าทาย คนที่มีความเข้มแข็งอดทนนะคะ จะเปลี่ยนความยากลำบากให้เป็นความท้าทาย แทนที่จะพยายามต่อสู้กับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ในทางกลับกันค่ะ พวกเขากลับเผชิญหน้ากับมัน โดยไม่ได้ตัดสินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่มุ่งที่จะค้นหาความหมาย และบทเรียนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านั้นค่ะ 2 นะคะ ความมุ่งมั่น หมายถึงความตั้งใจของเราที่จะยึดมั่น ให้ความสำคัญนะคะ และคุณค่าในสิ่งที่ตนกระทำอยู่ให้สำเร็จลุล่วง โดยไม่คำนึงถึงอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นค่ะ โดยการกำหนดเป้าหมายที่สำคัญและมีความหมายต่อชีวิต และแบ่งกระบวนการออกเป็นขั้นตอนย่อยๆ แล้วลงมือทำจนกว่าเราจะบรรลุเป้าหมายนั้นค่ะ 3 นะคะ การควบคุมตนเอง คือการตระหนักว่าคุณเป็นเจ้าของการกระทำของคุณเอง คุณไม่สามารถจัดการกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นได้ แต่คุณสามารถควบคุมอารมณ์และการตอบสนองของตนเองได้ คุณมีทางเลือกค่ะที่จะเสียพลังงานไปกับการเล่นเป็นเหยื่อของเหตุการณ์แสดงให้เห็นว่า ตนไม่ใช่คนผิดเพื่อได้รับความสงสารเห็นอกเห็นใจ หรือมุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือให้หลุดออกจากความทุกข์ยาก องค์ประกอบทั้ง3ของความเข้มแข็งอดทนนี้ เป็นลักษณะหรือคุณสมบัติภายในที่สำคัญนะคะ ที่ช่วยส่งเสริมค่ะให้บุคคลสามารถจัดการกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงควรที่เรานะคะจะต้องพัฒนาให้เกิดขึ้นในจิตใจ และบำรุงรักษาไว้ให้คงอยู่ตลอดช่วงอายุขัยของเรา ทำอย่างไรจึงจะผ่านความทุกข์ยากครั้งนี้ไปได้นะคะ คุณสามารถค่ะที่จะเรียนรู้ในการช่วยเหลือตัวเองให้ก้าวข้ามผ่านออกจากความทุกข์ยากนั้นไปได้ สิ่งที่เป็นตัวกำหนดชะตากรรมของคุณนั้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องของความอดทน แต่กลับเป็นความสัมพันธ์ของคุณที่มีต่อความเป็นจริง ต่อตัวคุณเองค่ะ และต่อคนอื่น วิธีคิดและวิธีการของคุณจะสามารถนำมานะคะ ใช้ให้เป็นประโยชน์ในการเผชิญกับความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นนั้น เป็นคุณสมบัติทางจิตใจที่ทุกคนมีอยู่นะคะ แต่อาจมีมากไม่เท่ากันค่ะ ซึ่งความจริงแล้วเราสามารถพัฒนาให้มีมากขึ้น และเพียงพอที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นความยากลำบากไปได้ด้วยดี ด้วยการปรับตัวเองดังต่อไปนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ปรับความคิด ยอมรับความจริงค่ะ ว่าความทุกข์ยากเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การพยายามหลีกเลี่ยงหรือต่อต้านจะยิ่งทำให้มันคงอยู่กับเราอีกนาน ถ้ามองให้ดีนะคะ จะเห็นว่าในโลกนี้ล้วนเป็นเรื่องราวของชีวิตที่ต้องมีการต่อสู้ดิ้นรน เพื่อความอยู่รอดอยู่ทุกคนทุกแห่ง ความทุกข์ยากเป็นของสาธารณะที่สามารถพบได้ทั่วไปในสถานการณ์ต่างๆทั่วโลก เช่นน้ำท่วม สึนามิ สงคราม และการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 และภัยพิบัติทุกประเภท หรือแม้แต่ในครอบครัวของเราและของเพื่อน ก็ยังมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความตาย การสูญเสียและเหตุการณ์ร้ายแรงต่างๆเกิดขึ้น ยอมรับค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต สิ่งที่คาดหวังและตั้งใจจะทำบางอย่างนะคะ อาจไม่สามารถกระทำได้ เนื่องจากมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ และการยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้เกิดขึ้นแล้ว เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ จะช่วยให้คุณจดจ่ออยู่กับสถานการณ์ในปัจจุบัน ที่คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นค่ะ จัดการกับความคิดอัตโนมัตินะคะ คือการพยายามทำความเข้าใจว่า เราคิดอย่างไรต่อสถานการณ์ทุกข์ยากที่เราไม่รู้ว่าจะมีผลลัพธ์เป็นอย่างไร เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากค่ะ ถ้าสังเกตความคิดที่เกิดขึ้นจะพบว่าเราจะมีความคิดอัตโนมัติมากมาย เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และส่วนใหญ่จะเป็นความคิดลบ ซึ่งเป็นความคิดที่ไม่ผ่านกระบวนการของการใช้เหตุผล และไม่เกิดผลดีต่อการแก้ไขปัญหา ขณะเดียวกันค่ะ ก็อาจรบกวนต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน ขัดขวางการนอนหลับ และการมีสุขภาพกายใจที่ดี เราควรปล่อยวางนะคะ ความคิดอัตโนมัติด้านลบเหล่านี้ ด้วยการฝึกสติสังเกตรับรู้ลมหายใจที่ปลายจมูก พยายามอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้มีสติจดจ่ออยู่กับลมหายใจของเรา ถ้าใจเผลอไปคิดเรื่องอื่นก็ดึงกลับมานะคะ รับรู้ลมหายใจใหม่ หรือฝึกสติรับรู้ว่ากายกำลังทำอะไร ยืนเดินนั่งเคี้ยวอาหาร ทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ จนรู้สึกว่าหลุดจากการหมกมุ่น ครุ่นคิดในเรื่องเดิมๆ และรู้สึกผ่อนคลายแล้วนะคะ การฝึกดังกล่าวค่ะ ถือเป็นการฝึกกล้ามเนื้อแห่งการปล่อยวาง เพื่อช่วยให้เราหลุดออกจากวงจรของความคิดลบ การหมั่นฝึกฝนเป็นประจำจะช่วยให้เรามีทางเลือกในการออกจากความคิดลบได้ทุกขณะเมื่อเราต้องการค่ะ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะคะ แม้ดูเหมือนจะเป็นการยากที่จะคิดบวก เมื่อชีวิตไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ แต่การมองโลกในแง่ดี จะช่วยให้คุณจัดการกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดได้ดีขึ้น ช่วยลดนะคะ ผลกระทบของความเครียดต่อสุขภาพกาย ขณะเดียวกันค่ะ ก็ช่วยให้เรายอมรับความเป็นจริงได้เร็วขึ้น เพราะความยืดหยุ่นเป็นเรื่องของการสงบใจไว้ได้ และประเมินสิ่งต่างๆ แทนที่นะคะจะมีแค่ปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้น จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะในประเทศไทยในขณะปัจจุบัน จะเห็นว่ามีผลกระทบต่อบุคคลหลากหลายอาชีพทำให้ตกงานนะคะ แต่การมองโลกในแง่บวกทำให้คนบางกลุ่มค่ะ เกิดการปรับตัวมองเห็นว่าความทุกข์ยากครั้งนี้ เป็นความท้าทายของชีวิตและหางานใหม่ทำ เช่นนะคะเทรนเนอร์ฟิตเนสต้องผันชีวิตมาขายทุเรียน จากนักบินนะคะมาเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวริมทาง สจวตค่ะ ผันชีวิตมาเย็บหน้ากากผ้าขาย วิศวกรการบินนะคะ ต้องปรับชีวิตหันมารับจ้างล้างแอร์นะคะ พระเอกลิเกค่ะ ปรับตัวมาขายส้มตำ การมองโลกในแง่ดีและมีความหวัง จะช่วยให้คุณคาดหวังว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ ลองนึกภาพนะคะว่าคุณต้องการอะไร แทนที่จะหมกมุ่นครุ่นคิดนะคะ อยู่กับสิ่งที่คุณกลัวหรือกังวล การปรับอารมณ์ค่ะ พูดระบายความรู้สึกทุกข์ใจออกมา อย่าพยายามเก็บกด ปิดกั้นที่ความรู้สึกหรืออารมณ์เศร้าที่เกิดขึ้น และถ้าหากคุณนะคะยังหาใครสักคนที่ยินดี และพร้อมที่จะรับฟังความรู้สึกอัดอั้นตันใจในขณะนั้นไม่ได้ คุณก็สามารถพูดกับหมานะคะ แมว ต้นไม้ พืชผักต่างๆ หรือแม้กระทั่งการพูดออกมาดังๆกับตัวเอง เมื่ออยู่ตามลำพังค่ะ เพราะการพูดเป็นสิ่งที่ดีต่อจิตใจ คำพูดที่สอดแทรกความรู้สึกออกไปด้วย จะช่วยทำให้ความตึงเครียดทางอารมณ์ลดลงค่ะ รักษาอารมณ์ขันไว้นะคะ ถ้าคุณสามารถหัวเราะเยาะกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นได้ คุณก็จะมีภูมิคุ้มกันค่ะ ต่อความเครียด และความทุกข์เพิ่มขึ้นนี้ได้ ทั้งนี้เพราะอารมณ์นะคะ จะช่วยเว้นระยะห่างระหว่างจิตใจกับความทุกข์ที่เผชิญอยู่ ช่วยปรับเปลี่ยนมุมมองให้คุณเห็นสถานการณ์ในสภาพที่ตรงยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งในแง่บวกและแง่ลบ และรู้สึกว่าตัวเองตกอยู่ในภาวะที่ถูกคุกคามลดลงค่ะ การปรับการกระทำนะคะ พัฒนาความเข้มแข็งภายในตนเอง คนที่เชื่อมั่นว่าสามารถนะคะ ในการควบคุมจัดการกับปัญหา มีศูนย์กลางจากความเข้มแข็งภายในตนเองนะคะ ย่อมผ่านพ้นความทุกข์ยากได้ดีกว่า คนที่คิดว่านะคะ มาจากคนอื่นหรือปัจจัยภายนอก ขณะเดียวกันค่ะ คนที่มีความยืดหยุ่นทางจิตใจจะมองโลกตรงกับความเป็นจริง และเชื่อว่าแม้เราจะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ แต่เรายังสามารถควบคุมชีวิตของตนเองได้นะคะ จากการเลือกใช้วิธีการในการตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเหมาะสม และสามารถรับมือกับความเครียดในชีวิตในเชิงรุกมากขึ้น มีแนวทางการแก้ปัญหามากขึ้นนะคะ และรู้สึกควบคุมได้มากขึ้น จะทำให้เกิดความเครียดน้อยลงค่ะ คงไว้ซึ่งความสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นนะคะ ผู้คนที่ยังคงติดต่อสื่อสารมีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น ย่อมสามารถเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากได้ดีกว่า คนที่รู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวอ้างว้างนะคะ ทั้งนี้เพราะสัมพันธภาพที่ดีกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นแฟน สามีภรรยา เพื่อนๆ ญาติพี่น้อง เพื่อนบ้าน หรือแม้แต่กลุ่มนะคะ ชมรมที่เป็นสมาชิกอยู่ อาจเป็นโอกาสได้ให้ความระบายความรู้สึกนะคะ ได้รับขวัญกำลังใจและแรงบันดาลใจที่ดี จะช่วยให้ผ่านพ้นความทุกข์ยากในครั้งนี้ได้ดีกว่าการแยกตัวอยู่นะคะ กับความวิตกกังวลอย่างเพียงลำพังค่ะ ดูแลเอาใจใส่ตัวเองนะคะ ความเจ็บปวดทางอารมณ์อย่างรุนแรง อาจทำให้คุณละเลยไม่ใส่ใจเรื่องการกินการนอน หรือการออกกำลังกายนะคะ แต่ร่างกายและจิตใจของคุณ ไม่สามารถรับมือกับช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้อย่างมีประสิทธิภาพได้เลยนะคะ หากคุณไม่ได้ให้การดูแลพวกมันอย่างเหมาะสม พยายามนะคะ ให้โอกาสตัวเองอย่างดีที่สุด ในการฟื้นตัวกลับสู่สภาพปกติ โดยการให้ความสำคัญในเรื่องของการนอนหลับ รับประทานอาหารตามปกติ และออกกำลังกายให้มาก ไม่ว่าการจูงใจตัวเองให้กลับมาใส่ใจในการดูแลร่างกายนะคะ จะยากแค่ไหนก็ตาม คุณก็สามารถทำได้โดยการให้กำลังใจตัวเองค่ะ แสวงหาความช่วยเหลือนะคะ คนจำนวนมากสามารถใช้ความเข้มแข็งภายในจิตใจของตนเอง และวิธีการดังกล่าวข้างต้นนะคะ ก็อาจเพียงพอสำหรับการก้าวข้ามผ่านความทุกข์ยากในชีวิตไปได้ แต่ในบางคนค่ะอาจยังคงติดขัด หรือมีปัญหาในการฟื้นตัวกลับสู่ภาวะปกติ การแสวงหาความช่วยเหลือจากบุคลากรนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต นับเป็นสิ่งสำคัญค่ะ และเป็นประโยชน์ในการช่วยส่งเสริมให้บุคคล สามารถผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนี้ไปได้ค่ะ ความยืดหยุ่นทางจิตใจไม่ได้เป็นลักษณะที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะคะ แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเรียนรู้และพัฒนาให้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โดยการฝึกจิตใจค่ะ ให้คุ้นเคยกับการเผชิญกับความยากลำบากในชีวิตประจำวัน เผชิญกับสถานการณ์ใหม่ที่ไม่เคยพบมาก่อน หรือไม่มีแนวทางแก้ไขมาก่อนเลย และพยายามพัฒนานิสัยในการเอาชนะอุปสรรค ซึ่งเมื่อใดนะคะ ถึงคราวที่ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากแสนสาหัสในชีวิต ความยืดหยุ่นทางจิตใจนี่แหละค่ะ จะช่วยให้เราสามารถผ่านพ้นช่วงสถานการณ์วิกฤตนั้นๆไปได้ด้วยดี และโปรดระลึกไว้เสมอนะคะ ว่ามีเพียงจิตใจของคุณเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถเยียวยา รักษาสิ่งที่จิตใจของคุณสร้างขึ้นมาได้ค่ะ